คุณแม่ขายาว คุณแม่ขายาว อืม ฉันว่าตอนนี้แหละ อืม อ๋อ อ๋อ โอ้ อีวาน อืม
เออเธอเล่นกับตุ๊กตาแบบนั้นไปได้ยังไงกันนะ มันน่ากลัวมากเลยอะ
อีวาน ตุ๊กตาของฉันไปไหนแล้วเนี่ย
เออ
อืมอ่าฮะอยู่นี่เองเหรอจ๊ะ แหม ฝากไว้ก่อนเถอะ
อ่ะ คือมันเป็นลาวาด้วยนะ <laughs>
เอ้า อืมเออ <laughs> ยังไงนายก็หนีไม่พ้นหรอก อืม
ฉันว่าเธอควรจะจับฉันไม่ได้หรอก
เอ้าแล้วพวกเราจะได้เห็นดีกัน
อุ๊ปส์
อ๋ออีวานระวังหน่อยสิ
อะไรเนี่ย
เดี๋ยวนายก็ทำตุ๊กตาของฉันร่วงหรอก
ฉันคิดว่าเธอเป็นห่วงฉันซะอีก ดูให้ดีนะ อ่า
ไม่นะ
โหยฉันไม่ทำเรื่องแบบนั้นหรอก <laughs> ไม่ต้องมาช่วยฉันหรอกนะ เล่นกับอีวานสนุกกว่าเยอะเลยล่ะ <laughs>
โอ้เดี๋ยวฉันช่วยเธอเองนะคุณแม่ขายาว
ไม่นะ
ส่งเธอคืนมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ว้า
ว้าว
ว้า อ้า
พิว
เธอโอเคไหมอะฉันจะไม่ยอมปล่อยให้ใครมาขโมยเธอไปอีกแล้วล่ะ
โหเอ้ยนี่มันสนุกจะตาย ที่นี่มันห้องใต้ดินงั้นหรอ
จริงด้วยอะที่นี่มีของเจ๋งๆเยอะเลยนะ
แหมงั้นพวกเรามาเล่นกันดีกว่านะ
เราจะมาสร้างบ้านกันจริงๆหรอ
หืมฉันว่ามันจะต้องโดนลาวาไหม้หมดแน่เลย
งั้นพวกเรามาทำบ้านลอยฟ้ากันดีไหม
จริงด้วยอะเร็วเข้า
อ่ะฮะ
เห็นไหมล่ะฉันเอาอุปกรณ์มาด้วย
เดี๋ยวก่อนนะนี่มันลาวาไม่ใช่หรอ
เออ อ่าสงสัยพวกเราจะต้องมาตกลงกันหน่อยแล้วล่ะงั้นตอนนี้หยุดเกมไว้ก่อนก็แล้วกันเนอะ
อ่ะฮะ ได้เลยหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
<laughs> นายแพ้แล้วล่ะแพ้แล้วแพ้แล้ว
อ่าเธอนี่มันขี้โกงจริงๆเลยอะแบบนี้มันไม่แฟร์เลยนะ
ฉันแค่ล้อเล่นนิดเดียวเองพวกเรามาสร้างกันเลยดีกว่านะ
เร็วเข้า
อืม
ตอนนี้พวกเราก็มีพื้นที่แล้วล่ะ
อ่ะฮะ
จากนั้นพวกเราก็จะต้องเอามันไปแขวนไว้ด้านบนอืมอืม
อืม
ซินดี้เธอพร้อมจะทำงานแล้วอย่างนี้ซินดี้ ซินดี้
แน่นอนยังไม่พร้อมเลยอะฉันเป็นแค่ผู้หญิงตัวเล็กๆเองนะลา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 
โอเคสงสัยฉันคงจะต้องทำเองแล้วล่ะ
ลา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 
อืออือ จากนั้นก็อุ๊ปส์ตอนนี้ลาวาก็คงจะขึ้นมาไม่ถึงแล้วล่ะ
อ้าวว้าวนี่มันชิงช้างั้นเหรอ <laughs> เอิมแล้วบ้านของพวกเราอยู่ไหนอะ
จริงๆแล้วนี่แหละบ้านของพวกเรา
ยังไงอะมันไม่เห็นจะมีกำแพงเลย
งั้นพวกเรามาทำกันเลยดีกว่านะลงมาเดี๋ยวนี้เลย
<laughs>
ใช่แล้วล่ะ โอ้ ซินดี้
อะไรนะ
ฉันต้องการความช่วยเหลือด่วนเลย ฝากถือหน่อยสิ
นี่มันง่ายมากเลย <laughs> เออ เออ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 ฮะเออ
ซินดี้
เออ
เธอโอเคไหมเนี่ย
เออ
โอเค ส่งมาเร็วเข้า
เออ ฉัน ฉันไม่ชอบมันเลยอะ
แล้วเธอจะไปทำอะไรเล่า
ฉันว่ามันไม่เห็นจะสวยตรงไหนเลย งั้นเดี๋ยวฉันไประบายสีให้ก็แล้วกัน
งั้นก็ได้
แหมแหมนี่มันอะไรกันเนี่ยหืมอืมมันไม่เห็นจะเหมาะกับตาของเธอเลยอะเอออ้าวอืม มันจะเหมาะกับชุดของเธอไหมเนี่ย โอ้โหสีขาวงั้นเหรอ
โอเค ถึงเวลาที่เธอต้องมายึดมันหน่อยแล้วล่ะ ฮู้โอเค งั้นตอนนี้พวกเรามาเย็บมันหน่อยดีกว่านะ ซินดี้เธอไปไหนแล้วเนี่ย
งั้นพวกเรามาลองกันดีไหม
อ้านี่มันอะไรกันเนี่ย
เรามาลองใช้สีนี้ได้ไหมอะ
เอาสิ แต่ฉันขอระบายสีก่อนนะ พวกเราจะต้องเอามันมาผสมกันด้วย
อะฮะ <laughs> นี่มันจะต้องสวยมากแน่เลย
ใช่แล้วล่ะ
จากนั้นพวกเราก็จะต้องทาสีขาวแบบนี้ลงไปด้วยนะ ลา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 
ซินดี้
ฮะ
ฉันต้องการความช่วยเหลือด่วนเลยอ่ะ ฝากถือหน่อยนะ
อะฮะ ฮะ เออนี่มันน่ากลัวมากเลย
ปิ้ว ปิ้ว ปิ้ว
โอ้อืม
ปิ้ว ปิ้ว
ใช่แล้วล่ะ บ้านของพวกเราก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย
ไม่จริงหรอกนะ นี่มันแค่เริ่มต้นเท่านั้นแหละ
หืม ลาลาลา
ซินดี้ดูสิว่าฉันไปเจออะไรมาด้วย
นี่มันไม้งั้นเหรอ
ไม่ใช่หรอกนะ นี่เหรอกำแพงบ้านของพวกเรา
โอ้
ฉันมีงานให้เธอทำด้วยนะ เธอต้องวัดของพวกนี้ให้เรียบร้อย จากนั้นเธอก็ค่อยไปพักผ่อน นี่มันก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
อะฮะ เฮ้ยวัดอะไรนะ ฉันจะต้องไปทำอะไรกันเนี่ย เธอรู้ไหมอะ ไม่มีใครรู้เลยเหรอ
เออ เออ
โอ้แล้วฉันจะต้องวัดยังไงกันนะหืม
อะไรกันเนี่ย แล้วทำไมเธอไม่วัดมันเล่า
นายพูดเรื่องอะไรของนายเนี่ย ก็ฉันไม่รู้ว่าวัดมันหมายความว่าอะไรนี่นา
เออ ซินดี้ ซินดี้ ดูนี่สิ
อะฮะ
ขั้นแรก เธอจะต้องทำแบบนี้ก่อนนะ แล้วจากนั้น เธอก็จะต้องวัดความยาวของมัน
อ้าว ฉันเข้าใจแล้วล่ะ
อ่ะฮะ
อุ๊ปส์ <laughs>
Hmm.
อ่า <laughs> ฝากถือหน่อยสิ
ได้สิจ๊ะ
ใช่แล้วล่ะ โอ้ จากนั้นพวกเราจะต้องติดมันเข้าไป
อะฮะ
ซินดี้อ่าเธออยู่นี่เองเหรอ
<laughs> บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ตอนนี้พวกเราก็มีกำแพง แล้วก็บ้านของพวกเราแล้ว ถึงเวลาที่พวกเราจะต้องเข้าไปอยู่ข้างในนั้นแล้วล่ะ
ฮักกี้วักกี้มาแล้ว
อ้าวอีวานอืออืมอีวาน
<laughs>
อีวาน แล้วแบบนี้ฉันจะออกไปได้ยังไงกันเนี่ย อีวาน อ้าวอ้าวโอ้นายอยู่นี่เองเหรอ ฉันคิดว่าฉันจะต้องติดอยู่ข้างในนี้แล้วอะ
ซินดี้ พวกเรามาทำเพดานกันดีกว่านะ เดี๋ยวพวกเราจะต้องใช้แปรงและสีแบบนี้ด้วย เดี๋ยวฉันมานะ
นี่มันอะไรกันเนี่ย กระดาษลังงั้นเหรอ
นี่มันหลังคาต่างหากแล้ว
อ้าว นี่ไง นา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 
แล้วก็ อุ๊ปส์
ไปทางขวาหน่อยสิ แล้วก็ทางซ้ายนิดนึง ถอยหน่อย เร็วเข้าใกล้จะถึงแล้วล่ะ
เดี๋ยวพวกเราจะต้องมาวัดมันหน่อยแล้ว อย่าลืมวัดตรงมุมนั้นด้วยนะ
อ้าววัดงั้นเหรอ ฉันเนี่ยเก่งเรื่องนี้มากเลยล่ะ เดี๋ยวฉันจัดการให้เองนะ
หลังคานี้มันน่าเบื่อมากเลย
อืมอ่าฉันรู้แล้วล่ะว่าจะต้องทำไง
จริงเหรอ
อ้านี่ไงล่ะ
นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย
หลังคาของพวกเราไง
งั้นพวกเรามาระบายสีกันหน่อยดีกว่านะ หืม สีชมพูอีกแล้วเหรอ นี่ฉันดูเหมือนผู้หญิงหรือไงนะ
โอ้โอเค งั้นก็ได้ แหม นายก็ลองใช้สีฟ้าดูสิ
ตอนนี้ดูดีขึ้นเยอะเลยล่ะ นี่แหละท้องฟ้าของฉัน สวยมากเลย
แต่นี่มันยังไม่เสร็จหรอกนะ
เธอหมายความว่าไงอ่ะ ว้าว
นี่ไงล่ะ อืมอ่าอืม เดี๋ยวพวกเราจะต้องตัดขอบแบบนี้ แล้วก็เอามันไปแขวนได้เลย
ไปกันเลยดีกว่านะ
ฉันว่ามันน่าจะได้แล้วล่ะ แขวนไว้ตรงนี้ก็แล้วกันนะ
ได้เลย นี่มันก็ดูดีอยู่นะเนี่ย
ฉันว่ามันก็แข็งแรงอยู่นะ
อืม ฉันมีไอเดียดีๆแล้ว
ฉันก็มีไอเดียแล้วเหมือนกัน นี่ไงล่ะ
นี่ไงล่ะ
ของฉันสวยกว่าเยอะเลย
ของฉันมันแข็งแรงกว่าเยอะเลยนะ
งั้นพวกเราเอามารวมกันดีไหม
เอาสิ
<laughs> อ๋อ นี่มันเจ๋งมากเลยอะ
นี่ฝั่งนี้มันเป็นของฉันนะ เอาขาของเธอออกไปเดี๋ยวนี้เลย
ทำไมมันต้องเป็นของนายด้วยอะ
เพราะว่าพวกเราต้องแบ่งบ้านหลังนี้กันไง เราจะต้องมาแบ่งมันให้เท่ากันเลยนะ ฝั่งของฉันมันจะต้องเป็นสไตล์เพื่อนๆสายรุ้งด้วย
งั้นก็ได้ งั้นเดี๋ยวฉันทำให้มันเป็นสไตล์ของคุณแม่ขายาวดีกว่า มันจะต้องเจ๋งมากแน่นอน
แล้วพวกเราจะได้เห็นดีกัน
แหมงั้นได้เลย อืม ฉันว่าฉันจะต้องเพิ่มไฟเข้าไปหน่อยแล้วล่ะ แล้วมันก็จะต้องเป็นสีชมพูด้วย
จริงๆแล้วฉันมีโคมไฟด้วยนะ อ่า
อ๋อ นายนี่มัน ไม่ได้เรื่องเลยอะ เดี๋ยวฉันจะโชว์ให้นายดูเอง นายจะต้องทำให้ได้แน่นอน
ฉันว่าเธอคงจะทำไม่ได้หรอกนะ
อืม แหม นายก็ลองดูสิ
แล้วฉันจะทำยังไงดีอะ เออนี่มันแมงมุมสีชมพูงั้นเหรอ
นี่มันไม่ใช่แมงมุมหรอกนะ แล้วนั่นมันอะไรนะฮะ ดูเหมือนว่ากระเป๋าใบนั้นมันจะมีของเต็มเลยนะ
ไม่ ไม่จริงหรอกนะ นี่มันบูต่างหากแล้ว
โอ้นี่มันเป็นเรื่องที่ซื่อบื้อมากเลย นายก็หน้าตาเหมือนเขาอยู่นะ
นี่เธอหมายความว่าอะไรกันเนี่ย ซื่อบื้ออะไรนะ ซื่อบื้อ งั้นเหรอ โอเค ฉันไม่ได้ซื่อบื้อหรอกนะ
<laughs> นี่แหละค่ะของพวกเรา อืม
นี่ไงล่ะ ขาอะไรอะ มีแขนด้วยเหรอ
และนี่หัวของเธอ
บลูของฉันเจ๋งกว่าคุณแม่ขายาวของเธอเยอะเลย เธอน่าจะลองนั่นดูหน่อยนะ อุ๊ปส์
ใช่ใช่ใช่แล้วล่ะ อืม เรียบร้อย อืม อืม นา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  นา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  นี่แหละขั้นตอนสุดท้าย ใช่แล้วล่ะ นี่แหละบ้านของคุณแม่ขายาว ใช่ไหมอีวาน
เออ ใช่แล้วล่ะ ฉันหมายถึงไม่ใช่หรอกนะ ของฉันเจ๋งกว่าเยอะเลย เดี๋ยวก่อนนะ เธอทำผ้าม่านเสร็จแล้วเหรอ ฉันหลับไปนานแค่ไหนกันเนี่ย ฉันก็อยากได้ผ้าม่านเหมือนกันนะ เออ เออ เดี๋ยวฉันจะต้องทำผ้าม่านให้มันเป็นสีฟ้าหน่อยแล้ว <laughs> เจ๋งมากเลย แบบนี้เป็นยังไงล่ะบลู มันเจ๋งกว่าของซินดี้เยอะเลยล่ะ ใช่ไหม
ฉันว่าของพวกเราเจ๋งกว่าเยอะเลย นี่มันอะไรกันเนี่ยอ่ะฮะ สีชมพูงั้นเหรอ ไอเดียนั้นเจ๋งไปเลยล่ะ เดี๋ยวพวกเราจะต้องจัดการพวกเขาหน่อยแล้ว ฮะ แบบนี้ไง <laughs> นี่มันเจ๋งมากเลย เยี่ยมไปเลยล่ะ ตอนนี้พวกเราจะต้องมาติดมันหน่อยแล้ว
ว้าว ฉันก็อยากได้แบบนั้นเหมือนกันนะ
<laughs> ดูสิ นี่มันสวยมากเลย นายนี่มันจริงๆเลยอะ ฉัน ฉันไม่อยู่บ้านเดียวกับนายหรอกนะ ฉันต้องการพื้นที่ส่วนตัวด่วนเลยล่ะ
พื้นที่ส่วนตัวงั้นหรอ ไอเดียนั้นเจ๋งไปเลย
โอ้โห เลิกมาล่อฉันได้แล้วนะ อืม ไม่ได้แล้วล่ะอ๋อเออ นี่มันอะไรกันเนี่ย เออเออ ฮะตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ <laughs> เดี๋ยวฉันจะต้องเอาลิ้นชักอันนี้มาทำเป็นโต๊ะหน่อยแล้ว ใช่แล้วล่ะ <laughs> อืม โอ้โห นี่มันก็ยากอยู่นะ อืม ฉันว่ามันจะต้องเป็นโต๊ะที่สวยมากแน่นอน ฮะ อืม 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 <laughs> เรียบร้อยแล้วล่ะ จากนั้นพวกเราก็แขวนมันได้เลย <laughs> โอ้โห นี่แหละคือสิ่งที่ฉันต้องการอ้าวโอ้โห <laughs>
ฉันมีเปลของฉันด้วยนะ
Yeah.
เออ เออ ฉันต้องการความช่วยเหลือด่วนเลยอะ
แล้วเชือกอีกด้านหนึ่งมันอยู่ไหนกันเนี่ย
อยู่นี่ไงล่ะ
ขอบคุณมากเลยนะ
อ่ะฮะ
เออ นี่มันเป็นเปลที่หนักมากเลยอะ เออ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ นี่มันไม่ใช่เปลงั้นหรอ
นี่มันโต๊ะต่างหากเรา
โอ้ เฮ้ยนี่มันจริงๆเลยนะซินดี้อ่า
<laughs> เอ้า ลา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  ปัมปะดาดาดาม
แล้วก็อุ๊ปส์ใช่แล้วล่ะ <laughs> เจ๋งมากเลย
ลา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 
โหยเร็วเข้า
ฮักกี้วักกี้มาแล้วล่ะ
อ่า
<laughs>
ซินดี้ ฉันตกใจมากเลยอ่ะ เธอนี่มันจริงๆเลยนะ
โถเอ้ยฉันเอาของมาคืนน่ะ
จริงๆแล้วฉันเป็นคนที่กล้าหาญมากเลย
โอ้โหจริงเหรองั้นไปกันดีกว่านะ นี่ดูนี่สิ นี่มันพวกเรานี่นา
พวกเราจริงๆเหรอ
อะฮะ
ว้าว
ใช่แล้วล่ะ
ฉันก็อ้วนเหมือนกันนะเนี่ย
ฉันนี่แหละตัวจริง ฉันว่างั้นนะ
โอเค ฉันชอบมันมากเลยล่ะ
<laughs>
อ่าฉันคิดอะไรออกแล้ว
ฉันก็เหมือนกัน
นับสามนะ
อะฮะ
หนึ่ง สอง สาม
พื้นมันเป็นลาวาด้วยอะ
พื้นมันเป็นลาวาด้วยอ่ะ โอ้โอ้โอ้
<gasps> เฮ้ย
นี่แหละกฎข้อแรกของเรา ใครไปถึงบ้านหลังนั้นก่อนคนนั้นชนะ
เฮ้ย นี่มันไม่แฟร์เลยอะ เออ
ฉันชนะแล้วล่ะ
กฎข้อที่สองก็คือ พวกเราจะต้องเริ่มจากจุดเดียวกันด้วยนะ
งั้นก็ได้
ใครไปถึงก่อนคนนั้นชนะ สาม สอง หนึ่ง ไปเลย
โหเอ้ย ซินดี้ เดี๋ยวก่อนสิ รอฉันด้วย แป๊บนึงนะ
ใช่แล้วล่ะ ฉันรู้แผนของนายแล้ว ฮ่าใช่แล้ว ฉันชนะแล้วล่ะ ชนะแล้ว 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 ชนะแล้ว
อืม คราวหน้าฉันจะต้องชนะแน่นอน
นายไม่มีทางชนะฉันได้หรอกนะ ยังไงนายก็ชนะฉันไม่ได้หรอก ฮ่าฮ่าฮ่าอืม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  ส่งมันคืนมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ไม่มีทาง นี่มันรางวัลของพวกเรานะ <laughs>
รางวัลอะไรกันเล่า
ดูนี่สิ เดี๋ยวฉันจะต้องเอาขนมไปเก็บก่อนแล้ว แล้วพวกเราค่อยมาแข่งกันนะ แล้วเราจะได้เห็นดีกัน
แบบนี้นายคงจะหิวแย่เลยล่ะ
นี่ไงล่ะ งั้นเดี๋ยวฉันวางไว้ตรงนี้ก่อนก็แล้วกันนะ อย่าลืมไปเจอกันที่เส้นชัยด้วยล่ะ นี่มันจะต้องเป็นแทมโบลินแน่เลย สาม สอง ไป
ฉันพร้อมที่จะสู้เพื่อมาร์ชเมลโล่ของฉันอยู่แล้วล่ะ
ฉันจะต้องได้กินขนมพวกนั้นแน่นอน โอ้ นี่เธอมันไปซ่อนอีกแล้วเหรอ อืม
<laughs>
อืม ฉันไม่เคยกลัวความสูงอยู่แล้วล่ะ ฉันไม่ได้กลัวจริงๆนะ อ่า
แหมนายกลัวงั้นเหรอจ๊ะ
จริงๆแล้ว ฉันไม่ได้กลัวหรอกนะ ฮะฮะอะอะฮะ
แล้วแบบนี้ล่ะจ๊ะ
ฉันไม่กลัวหรอกนะซินดี้ ไม่มีทางซินดี้ ยังไงฉันไม่กลัวหรอกนะอ้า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 
ฉันเก่งไหมอ่ะ
ยังไงฉันก็ได้กินอยู่แล้วล่ะ
<laughs>
เธอพร้อมสำหรับการแข่งขันรอบสุดท้ายหรือยัง
อ่ะฮะ
Jesus.
หนึ่ง สอง
<laughs>
สาม เร็วเข้า <laughs> ฉันมีไอเดียดีๆแล้วล่ะ
เออ เออ อา
<sighs>
เออ เออ เออ
โอ้
เออ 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 อา ไม่นะ
นี่แหละแขนของคุณแม่ขายาว
คราวหลังฉันจะไม่เล่นกับเธออีกแล้ว
นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย ฉันก็ไม่อยากเล่นกับนายแล้วเหมือนกัน พอกันที <laughs>
เออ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  อา
ไม่นะ อ๋อ
อาซินดี้เธอช่วยชีวิตฉันไว้เลยอะ
<laughs> ไม่เป็นไรหรอกนะ
แหม งั้นพวกเรามาพักกันหน่อยดีไหม แล้วพวกเราค่อยเล่นกันต่อก็แล้วกันนะ
เร็วเข้า นายได้กลิ่นนั่นไหมอ่ะ คุณแม่จะต้องทำแพนเค้กแน่เลย มาเร็ว
เออ ซินดี้ อยู่เดี๋ยวนี้เลยนะ มาช่วยฉันก่อนสิ
<laughs> ฉันว่าฉันไปก่อนดีกว่า
เออ เออ เออ